เอาละครับมาคุยถึงเรื่องของเกมครับ คิกออฟเรียบร้อยแล้วนะครับเล่นที่ซานติอาโกเบนาบิวครับเรอัลมาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ
แอตมาดริดเก็บได้ครับต่อเลยจะพลิกไปอาเลยครับพลิ้วหนีทางด้านของเปเป้มาครับเป็นกริสมันชิกเมามาข้างในครับตาเลสจิกด้วยในกด1-0เลยครับแอตมาดริดขึ้นนำก่อนจากเฟอร์นันโด ตอเรส
โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆคุณผู้ชมครับผ่านไปเพียงแค่55วินาทีเท่านั้นเองครับ เฟร์นันโด ตอเรสครับซัดให้แอตเลติโกมาดริดขึ้นนำ 1-0 แล้วเป็น away goal ครับโอ้โหแบบนี้นี่ เรอัลมาดริดงานหนักเป็น2เท่าเลยครับ เพราะอย่างที่เรียนครับชนะ 3-1 ไม่พอครับสกอร์ห่างกัน2ลูกก็จริงแต่ว่าเสีย away goal ครับ โอ้โหแล้วเป็นประตูสำคัญมากครับของเอลนิโญครับ
ประตูแรกนะครับของเอลนิโยนะครับในการกลับมาที่แอตมาดริดด้วยครั้งนี้จังหวะที่เปเป้เนี่ยสกัดบอลแล้วบอลเนี่ยทะลักไปหากิสมันนะครับก่อนที่กิสมันจะให้กับทางตอเรสอยู่ในเขตโทษและยิงลูกนี้ ด้วยเท้าซ้ายนะครับ ยิงจังหวะเดียวแล้วดูจังหวะการเล่นของทางแอตมาดริดนะครับ เล่นกัน4คนนะครับก่อนที่จะจบที่เอลนิโยหรือว่าเฟร์นันโดตอเรสยิงจังหวะเดียวครับเท้าซ้ายจังหวะนี้ผ่านมือของทางเคเลนาบาสเข้าไป1-0นะครับของแอตมาดริดแล้วก็เป็นประตูแรกนะครับของตอเรสในการกลับมาอยู่กับแอตมาดริดอีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละครับคือ อันเชลตินี่รู้เลยครับว่าลูกทีมพลาดมหันต์จริงๆครับไปเสีย ชุดขาว
เปเป้ ดานิเอลกาบาคาวอยู่ที่จังหวะเปิดครับเปิดเข้ามาแล้วก็ได้บอลด้วยจังหวะนี้โอ้โหล็อกไว้ได้ครับยาโดบลัก ยังกินทางโอบลักไม่ได้ครับ
โอ้โหบอลย้อยนะครับแต่ว่าไม่มีน้ำหนักครับเกเรตเบล เป็นลูกชอบเลยครับ ว่าแล้วจังหวะโหม่งบอลมันมาเบานะครับจังหวะโยนของกาบาฮาว รับได้ครับ
186 เซนติเมตรนะครับผู้รักษาประตูชาวสโลวีเนียเข้าด้านใน โทนี่โครส อิสโก้ขอบอลนะครับล็อกเข้าข้างในเล็กซัดหน่อย ซ้ายวันนี้
จังหวะจบ โดนไม่ดีครับบอลข้ามคานออกไป นี่ครับได้เฮก่อนเลยครับ สงสัย ตอเลสคงเห็นครับแม่เริ่มเกมนี่โชว์รางวัลกันใหญ่นะ4คน <laughs> ยิงซะเลยครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่าเจอกันทีไรเนี่ยเลยเอามักจะเสร็จครับแล้วจังหวะนี้
เปิดเข้ามาจนแล้วอ้าวได้หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ครับ
โอ้โห
โรนัลโดกำลังจะสับไกลอยู่แล้วแต่ว่าบอลเนี่ยเข้ามือของทางโอบลากอน
โอ้โหจังหวะ corner ของโทนี่โครสครับ มัน ใกล้ไปหน่อยครับ พอจะง้างเท้ายิงนี่โอบลักถึงแล้วครับโรนัลโด โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ คือสิ่งที่ทีมตราบิดก็ต้องระวังก็คือ
เปเป้ลามอสแกเลเบลอยู่ในเขตโทษนะครับ โทนี่โคสเปิดเข้าไปแล้วได้บอลด้วยอาเลยครับตีเสมอจนได้ครับ1-1จากเซโกลามอส
โอ้โหเอาแล้วครับแบบนี้สนุกครับ20 นาทีครับเรอัลตีเสมอแอตเลติโกได้เป็น 1-1 ครับตอนนี้เรียลไทม์ราชาชุดขาวต้องการอีก3ลูกครับ อย่างที่บอกนะครับช่องว่าง2ประตูไม่เพียงพอสำหรับราชาชุดขาวเพราะว่าเสีย away goal ครับตอนนี้1เท่าครับสกอร์ที่จะเข้ารอบคือ 4-1 ครับ เพราะฉะนั้นแอตเลติโกมาดริดเสียได้อีกครับ จากลูกฟรีคิกครับโครสโยนมาแล้วโอ้โหโอบลากออกไปแล้ว ล่วงไปกองกับพื้นครับ โอ้ช่วยไม่ได้ครับไปชนกับเดียโก้โกดินครับพวกเดียวกันเอง นี่แหละครับผู้ตัดสินไม่สามารถให้ฟาวล์ได้แน่นอนครับ แล้วก็คนที่หม่งไปเสมอครับใน
ออกบอลมาเร็วนะครับเรอัลมาดริดโรนัลโดฮาเมสกบหน้ากบดาวแล้วเปิดข้ามมาแล้วแถวสองเป็นของโรนัลโดซัดลูกนี้ติดบล็อกกันตัวซ้ำไม่มีครับ
เป็นคนจ่ายให้กับฮาเมสนะครับ นี่ครับสกัดไม่เด็ดขาดแล้วครับโอ้โหดูมีปัญหาครับผู้รักษาประตูกับกองหลัง
เรอัลมาดริด ออกมาทางฝั่งขวาแล้วแกเรเบลมีความเร็วอยู่แล้วแกเรเบลกระชากเข้าไปในเขตโทษมองหาเพื่อนเข้าไปข้างในแล้วซัวโรนัลโดจับโบกแต่ว่าไปติดทางควรฟาน
โอ้โห
ดูอีกครั้งครับ
ดูอีกครั้งครับ บล็อกได้ครับคนฟลาน
ติดต้นขาครับ
เป็นเร็วครับ
มาเซโลเตะมุมเข้าจังหวะนี้อย่างนั้นแถวสองยิงเข้าไปยังติดบล็อกแล้วจะซับอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดครับ เรอัลมาดริดโทนี่โครสยิงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเบนเซม่าไม่ได้ลามอสยังโอ้บอลกลึงได้ปาประตูต้องตีเลกาสลับเท้ามาก่อนครับดิโก้โกดิน
คือดาร์บี้แมตช์ด้วยครับแล้วก็2ทีมยักษ์ใหญ่ครับดูโทนี่โครสครับยิง แล้วเบลซัดอีกทีนึงครับ เกรดเบลขาไวมากเลยครับไป แย่งบอลมาจากผู้เล่นของทีมเยือนได้นะครับแต่จังหวะสุดท้ายก็
อยู่หน้าหัวกะโหลกครับราวกาเซียคริสมันโอ้ช็อตนี้ชุดนี้เนี่ยครองบอลได้เยอะเลยนะครับและลองยิงดูลูกนี้ หลุดเสาไปครับ
ต้องมีแบบนี้บ้างครับ
อยู่หน้าบ้านของทางแอตมาดริดอีกครั้งนะครับเรอัลมาดริดมาเซโลล็อกหนึ่งจังหวะเข้ามาข้างใน ฮาเมสมาเซโลเปิดเข้า ไม่เปิดเลยครับลองยิงเลยนะครับทางมาเซโลเลยครับเข้าซองของยานโอบลัก
ตัดแบบจวนตัวครับมาเซโล
โดนครับ
ฮาเมสเขี่ยให้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ที่ยิงโดนมือเดียวโหร้อยทั้งร้อยครับไม่ได้แน่นอนครับหนีบ ข้างลำตัวขนาดนี้ <laughs> ต่อให้ยิงยัดโดนมือก็เป็น ball to hand ครับ จะเป็นสีแดงขาวหรือว่าสีขาวครับที่เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปเอาละครับครึ่งหลังเริ่มแล้ว
กรีซมันให้กับทางตอเรสบล็อกเข้ามาแล้วยิงลูกนี้แล้วก็หดไปเข้าประตูไป โอ้โหเป็นอะไรครับตอเรสวันนี้ในช่วงออกสตาร์ทเกมเนี่ยยิงได้อีกแล้วครับ และพลิกขึ้นนำ 2-1 ครับจากเฟอร์นันโด ตอเรส
โอ้โหแบบนี้ จบแล้วครับ ไม่ต้องโทษใครครับชุดขาวครับต้องโทษตัวเองครับ สมาธิไม่ดีครับ โอ้โหเฟรนโด ตอเรส ทำได้ครับแล้วแสบจริงๆครับคราวนี้ครับ เข้าสู่ครึ่งหลังเพียงแค่ไม่กี่วินาทีครับ ทำได้เหมือนครึ่งแรกเลยครับ แอตเลติโกมาดริดขึ้นนำ2-1ครับ แล้วกลายเป็นสกอร์รวม อยู่ที่ 4-1 แล้วนะครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับขึ้นเกมอยู่นะครับแล้วคริสมันฉกได้ครับเนี่ยสมาธิไม่ดีครับวิ่งหาช่องแล้วฉีก โอ้โหเนี่ยครับ เปเป้ก็ทิ้งตัว ระนาบครับเรียบร้อยครับแบบนี้
เข้าพรวดนะครับคริสมันตัดบอลได้จากจังหวะที่ลามอสเปิดบอลมาแล้วโดนดักได้นะครับแล้วต้องชมทางตอเรสครับกล้าที่จะล็อกหนี เปเป้ครับเข้าพรวดพลาดครับจังหวะนี้เข้าไม่ละเอียดครับโดนนะครับตอเรสเผาไปหนึ่งจังหวะ
ไม่ได้เลยครับ โอ้ออกบอลพลาดอีกแล้วครับ เอาแล้วครับโอกาสครับตอเรส
อีกครั้งหนึ่งลุ้นแฮตทริกครับเอลนิโยจะล็อกเข้าขวาแล้วจะไปอีกครั้งหนึ่งและซิกโลนี้โอ้ยไม่ได้ครับ
โอ้โห
ถ้าหายไปเนี่ย3เลยก็จบข่าวเลยครับแอตมาดริดกริสมันวิ่งเข้ามาซ้ำลูกนี้แต่ว่าไม่ได้ครับบอลหลุดเสาไป
นี่ต้องเรียกว่าเก็บตกแล้วนะครับกริสมันครับ โอ้โหฝังเรอัลไม่สำเร็จครับ นิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โหวันนี้นี่ ต้องโทษเลยครับจังหวะการออกบอลของกองหลังเนี่ยไม่ละเอียดนะครับแล้วก็โดนฉกโดยอองตวนกริสมันมา3รอบแล้วครับ โอ้โหตอนนี้หลบ ลามอสมาได้1ด่านครับกามาเฮากำลังจะสกัดครับแต่กริสมันมาฉกแล้วยิงครับนิดเดียว
ไม่ได้ครับฮาเมสต้องย้ำมาทางฝั่งซ้ายแกเรตเบลเปิดแรงเข้าไปได้โบกด้วยจังหวะนี้แต่ว่าเข้าปิ้นมาจังหวะนี้ไม่มีตัวซ้ำครับ มาเซโลเจอกับทางครอนฟานเจาะแกเรตเบลนะครับอยู่ที่จอเปิดและเปิดเข้ามาได้โบกด้วยมาแล้วก็เอาเลยครับไล่มาแล้วครับเป็น2-2ครับจากคริสโตโรนัลโด
เอาเลยครับนาที54ครับโรนัลโดครับตอนนี้เกม2-2ครับเสมอกันในเกมนี้ครับแต่ว่า สกอร์รวมนี่ก็ยังห่างครับต้องยิงอีก3ลูกครับเรอัลหากหวังจะเข้ารอบต่อไปนะครับ ลูกโยนอีกแล้วครับ มาเซโลจ่ายมาแกเรตเบลครับเป็นคนเปิดครับโอ้โหโรนัลโด ขยับมาก่อนเลยครับก็รู้อีกแล้วเบลต้องโยนมาจุดนี้ครับ แล้วก็หนีตัวประกบอย่าง เดียโก้โกดินสำเร็จครับ เอาครับนาที54ครับ2เท่า สกอร์รวมเนี่ย ยัง2-4อยู่นะครับ
ต้องมาให้เสียประตูนะครับเรอัลมาดริดหากว่าต้องการที่จะกลับมาในเกมนี้กรีซมันวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้แล้วปัด โดนมือหรือเปล่าครับโดนมือครับของเคเลนาบัส
ตรงนี้ถือว่ายิงกลางประตูไว้หน่อยครับ เรชมัน โดนมือนะครับปัดได้ครับ เอดาบาสต้องปัดครับ
อิสโก้ ได้บอลอีกครั้งหนึ่งอิสโก้มีแน่มีหลอกด้วยครับกาเรเบลชิปไปตรงกลางลามอสได้บงด้วยแต่ว่าเบาเกินไปครับเข้ามือของยานโดบลัก ต้องให้ใกล้กว่านี้นะครับชิปเข้าไปตรงกลางอะไรครับเข้ามาได้แล้วมาเซโลจะเล่นเร็วและยิงลูกนี้แต่ว่าไม่ได้ครับ
เบนเซม่าป้อนมาสวยครับมาเซโลจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับเขาเข้าเท้าขวาครับสิ่งที่ซิเมโอเน่บีบเรอัลมาดริดตอนนี้คือให้เล่นลำบากนะครับ ลงไว้ตั้งรับกันลึกมาดริดเกมนี้ก็ต้องพยายามเล่นเกม
เปิดเข้ามาเจ้าเดลก็ซัดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ได้ครับ
ทีมที่เล่น copa del rey วันนี้ก็จะเล่นวันอาทิตย์เลยครับ
กลับมาเข้าให้กับทางอิสโก้และจิ้มดูนี้ด้วย
โอ้โห
จะฉีดยาเลยครับด้วยเท้าขวาเดี๋ยวว่า ตรงตัวนะครับของทางยานโดบลัก
ลูกนี้ต้องได้ครับอิสโก้ยิงตรงตัว โดนเร่งครับก็เลยจิ้มแบบ เอาตัวรอดไปก่อนครับตรงตัวยานโอบลัก
มาเยลาฮอสและเป่าจบเกมนะครับที่บาร์เบล เรอัลมาดริดแชมป์เก่านะครับตกรอบนะครับ เสมอกับแอตมาดริดไป2-2ครับแต่ว่า ประตูรวมนะครับ2เกมนะครับแพ้ไป2-4นะครับ แอตมาดริดมีโอกาสที่จะไปเจอกับบาร์ซ่านะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับจบเกมนะครับที่บาร์เบลนะครับฟุตบอล copa del rey รอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเกม2เรอัลมาดริด2แอตมาดริด2ครับ
ครับ